หวัดดีจ้า อันนี้หนูน้อยเด้อจ้า บ่แม่นหมูน้อยจ้า มื้อนี้ซีอีโอเพิ่นมีเมนูหนูเนาะจ้าเนาะ ค่ำมาแลงมาก็ก่อไฟขึ้นเลยจ้า บังเอิญมื้อนี้พ่อเพิ่นไปดักหนูนามาได้เนาะ ได้หนูนามาประมาณห้าหกเจ็ดโตพู้นล่ะจ้า เพิ่นก็เลยเอามาให้แม่ย่าเฮ็ดเนาะ ซีอีโอเพิ่นก็ดังไฟค้างหม้อขึ้นเลยจ้า พอหม้อเดือดแล้วเพิ่นก็เอาหนูลงไปลวกเนาะ ต้มไว้สักพักหนึ่งให้หนังมัน ขนมันลอกง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นลอกขนให้ บังเอิญมากเลยจ้า เพราะว่าทางนี้บ่กินหนู บ่กินอึ่งเนาะจ้าเนาะ ก็เลยบ่จับ บ่เฮ็ดพร้อมนะแม่จ้า โตนี้โตใหญ่ใหญ่ โตใหญ่ที่สุดเลยจ้า ซีอีโอเพิ่นภูมิใจนำเสนอมากเลย หนูใหญ่โตนี้จ้า หนูเป็นเมนูโปรดของเพิ่นอยู่แล้วจ้า ซีอีโอเพิ่นมักกินหนู มักกินอึ่งเนาะจ้าเนาะ แต่ทางนี้บ่กินจ้า มื้อนี้เพิ่นก็เลยได้ให้แม่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้าเนาะ ต้มน้ำร้อนเดือดๆ แล้วก็เอาหนูลงไปลวกจ้า เอาหนูลงไปลวกแล้วก็พลิกกลับไปกลับมาเนาะ พลิกกลับไปกลับมาแล้วก็เอาขึ้นให้แม่ถอนขนให้จ้า หนูนานี่เพิ่นบอกว่าเนื้อมันกินแซ่บกว่าหนูเลี้ยง อันนี้ก็บ่รู้คือกันเด้อจ้าเด้อว่าแซ่บต่างกันจั่งใด แต่ได้ยินแต่ซีอีโอว่าเนื้อต่างกันเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็เคยอยากให้ลองชิมเบิ่งอยู่เด้ว่า ลองชิมเบิ่งบ่ เนื้อหนูมันก็คือเนื้อไก่นั่นล่ะ ว่าซั้น เพิ่นเคยบอกไว้น่ะแหมจ้า ชิมเบิ่ง เนื้อมันก็แน่นคือเนื้อไก่แหละ บ่ต่างกันดอก บ่มีกลิ่นคาวดอก ว่าซั้นเพิ่นว่า ก็เลยบอกว่าบ่ บ่กินดอก เพราะว่าขี้เดียดมัน มันก็คือหนูนั่นแหละ มันสกปรก ก็เลยว่าจั่งซี้นะจ้า อย่าดราม่าเด้อ สำหรับความคิดข้อย เพราะว่าข้อยเป็นคนบ่กิน แต่ว่าก็บ่ได้เหยียดผู้ใดเด้อจ้าเด้อ ว่าคนที่กินหนู ว่าเป็นคนจั่งใดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือว่าบ่กินอยู่แล้วนะแหมจ้า เพิ่นบอกว่ารอบนี้ เพิ่นเว้ากับแม่เพิ่นว่า โอ้ รอบนี้ได้มาหลายโตเนาะ ว่าซั้นเพิ่นว่า เดี๋ยวไปหาดักอีกก่อน ว่าซั้นเพิ่นว่า ดักมาไว้ ว่าซั้นเพิ่นว่า โอ้ย ข้อยละว่าแต่นี้ก็กินให้มันหมดเถิน ต้องบักหลายโตเนาะ พ่อบอกว่า บ่อึด ว่าซั้น อยู่นานั่นน่ะหนู ว่าซั้น ดักยามใดได้ยามนั่นล่ะ ว่าซั้นเพิ่นว่า อุ้ย พ่อกับลูกขี้คุยใส่กันหลายยังว่าอยู่ พลิกไปพลิกมาเพิ่นก็เริ่มร้อนเด้บัดนี้ ซีอีโอเพิ่นก็หนีไฟบัดนี้นะ ข้อยว่าแล้วว่าสิทนทานไฟได้บ่ มีเท่าใดก็สุมเข้าสุมเข้าไฟน่ะ ย้านแต่หม้อบ่ร้อน ย้านขนหนูบ่เหี่ยออก ว่าซั้นเพิ่นว่า โอ้ย ขนหนูถ้าน้ำมันร้อนลูบแค่แป๊บเดียวมันก็ออกคือเก่านั่นล่ะ ซั้นข้อยว่าให้ เพิ่นมานั่งเฝ้าไฟพลิกไปพลิกมาเด้หนูเพิ่น ซุเทื่อเพิ่นบ่ใคร่งมเด้ เมนูใดก็ได้ อันนี้เมนูหนูไง บังเอิญ บ่เฮ็ด บ่จับ บ่บาย เพิ่นก็เลยต้องมาลงมือเฮ็ดเองจ้า เพราะว่าบอกแล้วว่าถ้าหนูกับอึ่งถ้าอยากกินก็คือว่าต้องเฮ็ดเอง เพราะว่าเป็นคนที่บ่จับจั่งซี้นะแม่จ้า บ่กินพร้อมจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยต้องมาเฮ็ดเอง พลิกไปพลิกมาได้ที่แล้วเพิ่นก็เอาขึ้นจ้า เอาขึ้นมาให้มันหายร้อนนิดนึง เพิ่นก็เอาโตใหม่ลงเนาะ หนูรอบนี้ยอมรับอยู่จ้าว่ามีแต่โตใหญ่ๆ อีหลี หยิบโตใดมาลงหม้อก็มีแต่โตใหญ่ๆ จ้า โตก็ประมาณสัก 2 โตครึ่งโลประมาณนี้ล่ะจ้า 2 โตครึ่งโลกว่าๆ จั่งซี้เนาะ เห็นหนูแล้วก็เลยเว้าขึ้นมาว่า โอ๊ย มันโตใหญ่ตาหลิโตนมันเนาะ ก็เลยว่าจั่งซี้นะ พ่อปู่ว่าอย่าไปหลิโตนมันเถิน มันมากินข้าวในไฮ่นาเฮา ว่าซั้น พ่อปู่ว่าจับมันมากินนั่นล่ะ ว่าซั้นว่า ลูกชายว่าสิมาหลิโตนเฮ็ดหยัง ของมันแซ่บ ว่าซั้นว่า เพิ่นว่าให้ข้อยหั้นนะ ของแซ่บเพิ่นไง แต่ว่าบ่ของแซ่บข้อย ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยหัวขวัญข้อย ลอกไปลอกมา เห็นแม่ย่าลอกหนูแล้วก็ พอลอกขนออกมาโตมันก็ขาวคือจั่งซีอีโอลาวเว้าอีหลีเนาะ ขาวอมชมพูคือกันกับเนื้อไก่เลยจ้า แต่ว่าลอกแล้วพอเอาขนออกมันก็โตน่ารักเนาะ เบิ่งแล้ว แต่ตอนที่มันมีขนอยู่ข้อยก็ว่ามันบ่น่ารักนะ มันบ่เป็นตาจับพร้อม แต่พอลอกขนออกมาดีๆ ก็ขาวจั๊วะเลยจ้ะ คือลูกหมูน้อยเลยที่ออกมาใหม่ๆ ลูกหมูน้อยคลอดใหม่ๆ น่ะแหมจ้ะ สีผิวขาวอมชมพู นี่จ้ะ ต้มเดือดๆ น้ำเดือดๆ แล้วเอาลงไป หนังมันก็เริ่มหลุดออก ขนมันก็หลุดออกง่ายจ้ะ บัดนี้พอเพิ่นลอกขนได้แล้ว เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ซีอีโอว่านี่ ว่าซั้นเพิ่นว่า ของแซ่บมันต้องแบบนี้ ว่าซั้นเพิ่นว่า พอลอกขนออกมาได้หลายๆ หลายโตแล้วเนาะ เอามาจับเรียงกันก็ขาวโอต้อยอยู่จ้ะ สีก็ตากินอยู่เด้ แม่นความเพิ่นว่าอยู่ดอก แต่ว่าข้อยก็เป็นคนบ่กินเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด แซ่บก็ว่าแต่แซ่บเพิ่นผู้เดียวแหล้วเนาะ ผู้นี้ก็บ่แซ่บนำแหล้วเนาะ เพิ่นว่านี่ของดีมีน้อยเรียบร้อยแล้ว ว่าซั้นเพิ่นว่า โอ้ย จะแม่นเพิ่นโชว์คักโชว์แน่ มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า